ทุนสวัสดิการเพื่อช่วยเหลือสมาชิกประสบภัยพิบัติ รายละเอียดและเงื่อนไข สมาชิกที่มีอายุสมาชิกไม่น้อยกว่าหนึ่งปีสามารถขอรับทุนช่วยเหลือกรณีอัคคีภัยได้ โดยมีสิทธิ์ขอรับเพียงปีละหนึ่งครั้ง กรณีทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหายเป็นของสมาชิกหรือคู่สมรสสหกรณ์ให้ความช่วยเหลือจำนวน หนึ่งหมื่น บาท และหากเป็นทรัพย์สินของบิดาหรือมารดาสหกรณ์ให้ความช่วยเหลือจำนวน ห้าพัน บาท กรณีอุทกภัยวาตภัยและธรณีพิบัติภัย หากทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหายเป็นของสมาชิกหรือคู่สมรสสหกรณ์ให้ความช่วยเหลือจำนวน ห้าพัน บาท และหากเป็นทรัพย์สินของบิดาหรือมารดาสหกรณ์ให้ความช่วยเหลือจำนวน สามพัน บาท เอกสารประกอบ หนึ่ง สำเนาบัตรข้าราชการหรือสำเนาบัตรประชาชนของสมาชิก สอง สำเนาทะเบียนบ้านของสมาชิก สาม สำเนาทะเบียนบ้านผู้ประสบภัยหรือพยานหลักฐานกรณีเป็นผู้อยู่อาศัยแต่ไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน สี่ กรณีเป็นบ้านพักของทางราชการต้องมีหนังสือรับรองของผู้บังคับบัญชาว่าสมาชิกได้อาศัยอยู่และทรัพย์สินได้รับความเสียหายจริง ห้า หนังสือรับรองประสบภัยพิบัติหรือหนังสือประกาศเขตภัยพิบัติและภาพถ่าย หก สำเนาทะเบียนสมรส กรณีเป็นกรรมสิทธิ์ของคู่สมรส เจ็ด สำเนาบัญชีธนาคารสำหรับการโอนเงิน สมาชิกสามารถดาวน์โหลดแบบคำขอรับเงินทุนสวัสดิการเพื่อช่วยเหลือสมาชิกประสบภัยพิบัติได้ตาม คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ พร้อมจัดเตรียมเอกสารให้ครบถ้วนและยื่นแบบคำขอภายในระยะเวลา หกสิบ วันนับจากวันสิ้นสุดการเกิดภัยพิบัติ สมาชิกสามารถติดตามข่าวสารและข้อมูลต่างๆของสหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลตำรวจจำกัดได้ตามรายละเอียดด้านล่างนี้